รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา ยาสีฟันซอสเกลือตัวจริงมั่นใจ Start Kiss Start Sauce Stop กลิ่นปาก เที่ยวญี่ปุ่นกับคนรู้จริง J-Plan Holiday
อาเตะ
อืม อืม
ตื่น
โอ้ย
ไอ้นัตตี้นี่
เพิ่งนอนไปแป๊บเดียวเองเนาะ
นอนแป๊บเดียวอะไรล่ะนอนตั้งแต่4 ทุ่มแล้วลุกหนูนี้
แกเราควรต้องนอนให้ครบแบบ8 ชั่วโมงว่ะ
มานี่
อะ
ครบไปนานละลูก
โอ้ย โอ้ยจะไปไหนนะ
ฉันจะพาเธอไปเซอร์ไพรส์เร็วรีบนอนพรุ่งนี้มีเซอร์ไพรส์ให้
บอกอีกทีนึง เซอร์ไพรส์อะไรเซอร์ไพรส์
เออเร็วรีบนอน
อืม
โอเค ดีมากค่ะ
ถ้าเซอร์ไพรส์ไม่โดนนะ
เร็วๆ ไปล้างหน้าแปรงฟันเลยเดี๋ยวฉันเตรียมของแป๊บหนึ่ง
อันไหนประตู
และแล้วพวกเราก็พาร่างมาขึ้นรถไฟที่สถานีชิโออิริ เพื่อไปลงที่มาโบริไคกัน ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีแล้วก็เดินต่ออีก 10 นาที ก็มาถึงเซอร์ไพรส์ที่ว่าแล้ว
เดี๋ยวดีนะตี้
โอ๊ยทำอะไรเนี่ยหนาวก็หนาว
เออเดี๋ยวก็รู้เองแล้ว
โอ๊ยลมก็แรงเนี่ย โอ๊ยนอนก็ไม่นอน
ขี้บ่นบรรยายเลยนะเธอ
เมื่อวานก็นอนไปแป๊บเดียวอ่ะ
เนี่ยถึงแล้วเนี่ยแล้ว นัตตี้
เออ
โอ้ยจะถึงแล้วแกมานั่งรอตรงนี้เร็ว ถึงแล้ว ถอดรองเท้าสิเธอ ตื่นได้แล้วคุณนาย
โอ้ยหนาว หุย มีที่อย่างนี้ด้วยเหรอ เฮ้ยติดทะเลเลยอ่ะ
เห็นไหมฉันบอกแล้ว
โอ้ไฮโอโอ้สายมา อุ้ยดีจังเลย
ชอบนะ
อุ้ยสวยเนอะ
แกปะไปเปลี่ยนชุดกันจะได้รีบลง
เฮ้ย น้ำอุ่นมากอ่ะ ดีมาดีกว่า
เซอร์ไพรส์ที่จัดให้นัตตี้ในวันนี้นะคะ ก็คือการแช่ออนเซ็นที่ยูเรนาซัตโตนั่นเอง ที่นี่เนี่ยมีทั้งแบบน้ำร้อนธรรมดาว่าน้ำโซดา ซึ่งก็ดีต่อสุขภาพมาก แต่ก็จะยิ่งดีขึ้นนะคะ ต้องเป็นบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติ หรือที่เรียกว่าออนเซ็นแท้ๆเลย
หลังจากแช่น้ำร้อนจนฟินแล้ว เราก็เดินทางกลับที่พักเพื่อไปเช็คเอาท์ค่ะ
เช็คเอาท์แล้วนอนสบายดีนะ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลย
เฮ้ย
ฉัน energy เรียบร้อย
แกเราว่าฝากกระเป๋าไว้ที่โรงแรมดีกว่า จะได้ไปเที่ยวแบบสบายตัว
เออ เนอะ โอเค
ออกจากโรงแรมเมอร์เคียว เดินประมาณ 15 นาที ก็จะถึงอันชินคัน หรือศูนย์ควบคุมและป้องกันภัยพิบัติของเมืองโยโกสุกะนั่นเองค่ะ
อยากตัดผมที่นี่อ่ะ
แล้วทำผม
เฮ้ยเขาต้องใส่สูทด้วยอ่ะ
เย่ถึงแล้วนี่แหละนี่แหละอันชินคันนี่ เนี่ย
นี่ศูนย์ราชการปะเนี่ย
ไม่ใช่นี่คือศูนย์ป้องกันภัยพิบัติข้างในมีจำลองแผ่นดินไหวด้วยนะ
เฮ้ย จริงเหรอ
เออไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหน้ามัน
ถึงแล้วไปกันไปกัน ให้อุ่น
こんにちは
คุณจ้า
โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยคนญี่ปุ่นเขาจะมีความรับผิดชอบต่อส่วนรวมนะคะแล้วก็ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยมากๆเลยดังนั้นในเมืองใหญ่ๆหลายเมืองของญี่ปุ่นเนี่ยจะมีศูนย์ป้องกันภัยพิบัติแบบนี้อยู่เช่นเดียวกับที่โยโกสุกะค่ะ
อุ้ย อุ้ยนี่ไงเต้ ลงไปมา ระวังหัวระวังหัว ระวังหัว
เฮ้ยดันตี้
เฮ้ย นี่6 ลิตรเนี่ย เอ้ยระวังหัวเอามือกันหัวโอเคเฮ้ยมันเบาลงแล้วเฮ้ยไปแล้วไปปิดไฟไปปิดไฟรีบไปปิดปลั๊กไฟตรงนั้นเร็ว เฮ้ยได้กลิ่นไหม้อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยไฟไหม้ เฮ้ย ตั้งสติไว้ ตั้งสติไว้
และที่นี่เขาก็ได้จัดให้มีศูนย์การเรียนรู้กับการรับมือกับแผ่นดินไหวซึ่งก็คือนิทรรศการนั่นแหละค่ะมีการจำลองแผ่นดินไหวแบบเสมือนจริงสูงสุดถึง6ริกเตอร์ซึ่งถือว่าอยู่ในขั้นรุนแรงนะแล้วเราก็อยู่ในฐานะนักท่องเที่ยวก็สามารถเข้ามาสัมผัสประสบการณ์เช่นนี้ได้นอกจากนี้เนี่ยยังจัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับอัคคีภัยด้วยแล้วก็มีชุดนักผจญเพลิงให้ได้ลองใส่กันเพราะเหตุไฟไหม้มักจะมาพร้อมกับแผ่นดินไหวรุนแรงได้ค่ะ
เอ้ย
姿勢を低くしてください。
เอ้ยทางนี้เร็ว
姿勢を低くしてください。姿勢を低くしてください。
กั้นหายใจไว้
危険です。姿勢を低くしてください。
โอ้ยเฮ้ยรอดแล้ว อ้อ อ้อ อ้อ
ดีเนาะมีแบบนี้ให้ด้วย
แล้วที่เนี่ยก็ดีเราจะได้ฝึกไงว่าถ้าเกิดเจอเหตุการณ์จริงๆเราจะทำยังไงแล้วเราจะทำถูกต้องหรือเปล่า
ภาษาญี่ปุ่นนี่คำว่าไฟไหม้คืออะไร
คาไซ
คาไซ
คาไซคาไซคาไซ เนอะแต่ถ้าไปที่ประเทศไทยเราก็ต้องบอกไฟไหม้ไฟไหม้ อันชินคัน เย้ไปดูกันไปดูต่อมีอะไรให้ดูอีกเยอะเลย